สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางมาเมื่อกี้ ลงเมื่อกี้ยายไพบ่ไล่เด้อพี่น้องค่ะ ตามลำดับเลยนะคะ ตามลำดับผู้ใดมาก่อนมาหลังเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่าแอดต้นสนเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดต้นสนนะคะ มื้อนี้เด่น 4 กับ 1 นะคะ เพิ่นน่าจะเด่นที่ 2 16 13 และ 14 เนาะค่ะ 16 42 17 42 แสดงว่าเน้น 42 ข้างเทิงนะคะ สำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เด้อบัด สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดนายหนุ่มเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่น 4 เน้น 49 46 36 49 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางของแอดนายหนุ่มเนาะ ไผมากกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณว่าซั่น ยายไพลงตามแนวทาง ลงตามที่เพิ่นไผมาก่อนมาหลังเลยเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มสุพรรณบอกว่าเด่น 9 กับ 0 เนาะค่ะ มี 93 94 9 95 03 04 05 094 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ สามตัวเทิงว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดเต้เนาะ 087 088 097 098 อันนี้คือแนวทางสามตัวบนขนมลาวของแอดเต้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไผมักแนวทางนำเพิ่นกะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะ พี่น้องคะ พิจารณาจวดจาดได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นนะคะ พี่น้องคะ แอดนั่นเราบอกว่า ขนมลาวมื้อนี้เด่น 7 กับ 8 ว่าซั่น เพิ่นบอกมี 71 72 73 81 82 83 เน้นหลักมาให้แล้วพร้อมพี่น้องคะ เด่นตรงเน้นตรงเนาะพี่น้องเนาะ เอามากระจวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้เป็นแนวทางของผู้ใดเนาะ บาดนี้ว่าซั่น เป็นแนวทางของแอดอัน เพิ่นชื่อว่าอีหยังเกาะ คนไทยหัวใจสิงห์นะคะ พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น 0 กับ 2 เนาะค่ะ พี่น้องคะ เด่น 0 กับ 2 เพิ่นก็เลยบอกว่า แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง ขออนุญาตบ่อ่านเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าคันตัวเลขหลายแน่ ยายไพอ่าน ย้านอ่านผิดพี่น้อง บ่ได้ว่าอีหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ ย้านอ่านผิดค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดเต้ สองตัวเด่น 4 นะคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 4 เพิ่นบอกว่า 42 กับ 43 ว่าซั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่น1กับ0นะคะฟัน1มี00 11 10นะคะแคปหน้าจอ3โตชุดเต็มได้เลยนะคะพี่น้องคะพิจารณาจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้อง ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องคะเนาะว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดเพิ่นชื่อว่าอีหยังก่อนพี่น้องคะ เพิ่นชื่อว่าแนวทางของแอดอัน เพนดาน้อยร้อยสูตรนะคะพี่น้องเพนด้าน้อยร้อยสูตรว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วมา08นะจ๊ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเน้น85 485เน้น85นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดเพนด้าน้อยร้อยสูตรมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้นะคะ3ตัว485ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางอันมื้อนี้เพิ่นลงเร็วพี่น้องค่ะยายไพ่ก็เลยได้เอามาให้เบิ่งนะคะสำหรับแนวทางรวยล้นฟ้านะคะพี่น้องค่ะรวยล้นฟ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า3ตัว638 65 853 365 586นะคะผู้ใดมักกระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเวนเนาะแอดเวนบอกว่าขนมลาวมื้อนี้วิ่ง8รูด8เน้น84นะคะ08 89 81นะคะ984สำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้ะเอาอันนี้เป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะแอดไต้ฟ้าบอกว่ามีเม็ดเดียวแขนๆพร้อมได้พี่น้องค่ะเพิ่นเด่น8เนาะพี่น้องเนาะ81 85 89 189ว่าสั่นพี่น้องบาทที่นี่พี่น้องคะมาเบิ่งเนาะเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียว18กัน16นะคะสำหรับแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะ ไผมากกับพิจารณาตามเพิ่นได้นะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดกอยใจเนาะมาเบิ่งแอดกอยใจบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ว่าซั่นพี่น้องอุ้ยอีหยังกัด ขนมลาวมื้อนี้358 458ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสำหรับแนวทางของเพิ่นมักกระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปอัน2ตัวมี58 53 38 45และ48เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสวิตคันอ่านผิดขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อยายไพ่บ่เก่งภาษาอังกฤษปานใดนะคะเพิ่นบอกว่าเจาะไปที่6ว่าซั่นพี่น้องค่ะ61 62 64 67อันเน้น64กับ67ว่าซั่นต่อไปเลยค่ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ามื้อนี้นะคะอาจารย์กรกาฬสินธุ์หลุด2งวดแล้วพี่น้องมาตามต่อเนาะค่ะแต่เก่าแนวทางเพิ่นจะบ่หลุดซ้ำเนาะพี่น้องอาจารย์กรกาฬสินธุ์ยายไพ่มักแนวทางเพิ่นเด้พี่น้องค่ะยายไพ่ว่าเพิ่นแม่นดีนะคะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่ามี72 71 72 73 74 76 371สำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องค่ะเอามากระจวดจาดนำเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยนะคะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะแอดไนบอกว่ามื้อนี้เด่น เพิ่นน่าสิเด่นเก้าเนาะพี่น้องเนาะแอดนายบอกว่ามื้อนี้เด่นเก้าเก้าอีหยังดีล่ะพี่น้องว่าซั่นเพิ่นมีแคนๆก็คือแคนๆก็คือเพิ่นบอกว่า96 89แล้วก็92เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยนะคะส่วนมากเข้าบ่อยมากอีหลีสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะพี่น้องเนาะไผมากับพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอด หนุ่มเหนือนะคะพี่น้องค่ะแนวทางของแอดหนุ่มเหนือหนุ่มเหนือบอกว่ามื้อนี้เด่น1กับ2เนาะค่ะเน้น18กับ20นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ งวดที่แล้วเพิ่นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบ่ลงให้นะคะสำหรับแนวทาง ของแอดละพี่พงษ์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าขอแนวทางแอดละพี่พงษ์เด้อบางที่เพิ่นก็ให้บางที่เพิ่นก็ลงแต่ในกลุ่มไลน์เพิ่นเนาะมื้อนี้เด่น1รอง2นะคะ15 16 7 16 7 15เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้มี2ตัวพร้อม00 01 10กับ11ว่าซั่น201 301และ401มักตัวใดกระจวดตัวนั้นค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า63 65 61 13กับ15ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มตามได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะเป็นแนวทางเก้าเงินเก้าทองเก้าเงินเก้าทองบอกว่ามื้อนี้เด่น2กับ8ฟาด8เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเน้น83ล่อง84นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางเก้าเงินเก้าทองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอ็ดต้นน้ำเนาะแอดต้นน้ำบอกว่าขนมเล่าอันนี้ชุดเน้นเพิ่นนะคะ05 02และ06มันมี2ใบเนาะแอดต้นน้ำเนาะมาเบิ่งอันนี้เพิ่นบอกว่าฟัน24นะคะเด่น4ฟัน24ก็04 504เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขดับบนล่างแนวทางของอาจารย์หนุ่มสารคามเนาะค่ะบอกว่าดับศูนย์บนล่างว่าซั่นเอามักผู้ใดมักศูนย์ก็จวดจ้าได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะแอดแจ็คเลือกเกลือว่าสั่นพี่น้องค่ะแจ็คเลือกเกลือบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ข้างบน51ข้างล่าง92ว่าสั่น ผู้ใดงบหน่อยจวดจาด9229ไปเลยเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะสำหรับแนวทางของแอด แจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสวยบอระสันจับมัดเลย1551ตัวเดียวว่าสั่นพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพนะคะ เพิ่นบอกว่ายายไพ่ว่าสั่นขอแนวทางของแอดไพชุด3ตัวแนวว่าสั่นเพิ่นก็สิสงสัยเพิ่นสิเอาไปจับยายไพ่ว่าเพิ่นสิเอาไปจับมัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปจับมัดเอาพิจารณาได้เนาะ มี 2 ตัวเพิ่นมี56 57 58 66 67 68ประมาณนี้2ตัวเพิ่นสำหรับแนวทางของแอดไพเนาะค่ะเพิ่นจะเอาไปแบบนี้แหละเพราะว่าส่วนมากแนวทางของแอดไพจะออก3ตัวนี้แหละแต่ว่าเป็นแนวทางอันเพิ่นเอาไปจับมัดข้างหลังของเพิ่นนะคะตัด2ตัวล่างเนาะ2ตัวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของแอดไพบันพี่น้องคะแอดไพว่าจังได สูตรนี้แอดไพบอกว่าแนวทาง2ตัวเทิงว่าซั่น87 88 97และ98นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดไพเนาะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งแนวทาง2ตัวล่างมี2 21 22 23 31 32และ33นะคะน่าจะชนกันกับของยายไพเนาะพี่น้องเนาะน่าจะชนกันกับของยายไพอยู่ที่32นะคะพี่น้องเด่น2กับ3คือกันนะคะคันมากระจวดจาดใดนำใดเลยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดวัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะค่ะเด่น6กับ9ฟัน96 82 96สำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมากระจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้บ่าวไทยย่อเนาะค่ะ3ตัว630 650 830 850เนาะค่ะ2ตัวเพิ่นมี30 30 50 63 65 83และ85นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เอามาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่เด้อคำนวณได้ว่าซั่น1308 13 2308 308และ008เนาะกะกัน12กะ23ได้นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางของแอดรัชนกบอกว่ามื้อนี้ขนมดาวเด่น1กับ6เนาะค่ะ โอ้ใจเย็นๆนะคะพี่น้องทางเพจเนาะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆเนาะเพิ่นบอกว่า786เนาะค่ะ2ตัวมี17 18 16 86 19 16นะคะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้มักแนวทางน้ำเพิ่นกับแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะงวดที่แล้วเขา47นะคะงวดนี้56 59 66 69ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าซั่นพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของผู้ใดเนาะบานว่าซั่นพี่น้องสูตรนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ เลขเด่นของอาจารย์พ่อเพียงนะคะพี่น้องคะอาจารย์พ่อเพียงเพิ่นก็ลด หน่อยแน่นึงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าฟาดหนักๆไปโลดเด้อ2ว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะเน้น2 4 5 2 4 1 5 8 2 5 2 4ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของ แอดอาจารย์พ่อเพียงนะคะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของไผเนอบานพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะพี่น้องเป็นแนวทางของเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น6เนาะค่ะเอามาตามต่อจาก6อะไรดีเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าซั่นพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดบักคำหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแอดบักคำหน่อยแอดบักคำหน่อยเราบอกว่าตำรามื้อนี้เด่น7นะคะพี่น้องคะตำราวันนี้เด่น7เนาะเพิ่นบอกว่าอุ้ย78 26 78ว่าสั่นเสียงขวดเอ็มร้อยลงเนาะพี่น้องอ่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น8ว่าสั่น8อะไรดีเนาะว่าสั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่ามาชิวๆลาวว่าสั่นมื้อนี้9กับ4มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูนามเนาะแอดหนูนามให้มานี่พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นหลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้6560มาหลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารเนาะอาจารย์อุดมธัญญาหารบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่า70 73 71 71 68นะคะเน้น68นะคะ073 168กับ73ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้04 14 24 05 15 25 06 16และ26มักตัวใดกะพิจารณาตัวนั้นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวแขนๆว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเม็ดเดียวแขนๆกะจวดจาดไปโลดเด้อว่าซั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะ92 29ฟันไปเลยสูตรนี้มาเบิ่งค่ะ087 088 0 097 098มี87 88 97และ98เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะสูตรนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่1นะคะ714 310 14 1 10แล้วก็37นะคะเน้นๆก็คือ14กับ10นะคะต่อไปเลยจ้าแอดบังยมแดงพี่น้องคะแอดมายมแดงบอกว่าเด่น1กับ0เนาะเน้น10 19 15 10 19เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของสูตรนี้นะคะยายเพิ่นบอกว่า87 80และ82เนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อใจเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะยายป้อมวัดใจไปเลยงวดนี้8778ตัวเดียวแขนๆมากระจวดว่าซั่นต่อไปเลยค่ะสูตรนี้มาเบิ่งเลยค่ะพี่น้องคะเพิ่นว่ายายป้อมเนาะชุดเต็มเพิ่นนะคะพี่น้องคะชุดเต็มเนาะมี 52 82 85 86 87 89 92 และ 1 95 เนาะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้ยายป้อมบอกว่า 64 65 94 และ 95 เนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ แอดไพลงให้แล้วเนาะ แอดฟินนิกค่ะพี่น้อง เด่น 6 กับ 9 เนาะ 60 61 63 91 92 93 62 93 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แอดตาเนาะ แอดตาบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 8 9 2 เนาะ 28 828 299 591 เนาะค่ะ ข้างเทิง 28 99 91 ข้างล่าง 62 55 18 นะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่น 3 หลุด มาตามต่อจ้า มื้อนี้เด่น 8 ว่าซั่น สิมาบ่น้อว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า แอดน้ำพุเนาะค่ะ ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดน้ำพุเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮอดผู้ใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า 572 แขนๆ สองตัว 57 52 และ 72 เนาะค่ะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า